เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะเริ่มต้นกันที่พายุจริงๆกันก่อนเพราะว่าเราได้รับผลกระทบกันแทบจะทุกบ้านแน่นอนนะคะหนักเบาต่างกันเท่านั้นเองช่วงนี้หลายพื้นที่ฝนตกนะคะอย่างตอนนี้วิภาวดีรังสิตนะข้างนอกฝนก็ปรอยๆเพราะฉะนั้นกับเรื่องของพายุวิภาตอนนี้ทางอุตุเตือนค่ะว่าจะเข้าแบบเต็มๆกันละกันผลกระทบเต็มๆนี่ก็คือ
อืม
22-24 กรกฎาคมนะคะประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยหลายบ้านเราได้เห็นแล้วว่ามีการเตรียมการรับมือกันแล้วในตอนนี้เว็บไซต์ของเวียดนามก่อนเลยค่ะที่เขารายงานความคืบหน้าล่าสุดของพายุโซนร้อนกำลังแรงวิภาตัวนี้นะคะที่พัดขึ้นฝั่งทางจังหวัดฮุงเอียนค่ะกับนินบิ่นอยู่ทางตอนเหนือของประเทศช่วงเช้า 10 โมงนะคะตามเวลาท้องถิ่นความเร็วลมณขณะนั้นอยู่ที่ 64-102 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็เคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็คาดว่าจะอ่อนเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำในคืนวันนี้ค่ะ
มีรายงานเข้ามานะคะคุณผู้ชมบอกว่าบางพื้นที่ในจังหวัดฮุงเอียนค่ะ ประสบปัญหาไฟดับประชาชนจำนวนมากนะคะ
แรงอยู่นะเนี่ย
แห่ไปที่ปั๊มน้ำมันค่ะ เพื่อที่จะซื้อเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องปั่นไฟ แต่จนถึงตอนนี้นะคะคุณผู้ชม นี่คือรายงานตอน 10 โมงเช้าที่ผ่านมานะคะบอกว่ายังไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
ค่ะ
หรือว่ามีความเสียหายใด ๆ เกิดขึ้นค่ะ
แต่ปรากฏว่าประเทศไทยมีจุดที่ได้รับความเสียหายแล้วนะคะเป็นภาพที่ได้จากกล้องวงจรปิดร้านค้าคุณผู้ชมอยู่ริมถนนรักศักดิ์ชมูลที่อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านข้าวมันไก่ใช่ไหมคะถ้าผมจำไม่ผิดใช่ไหมพี่หนึ่งแล้ววินาทีที่พายุฝนพัดมาลมแรงปรากฏว่าหลังคาเหล็กที่มันอยู่ด้านบนมันร่วงลงมาแล้วตอนนั้นมีคนนั่งอยู่ที่โต๊ะด้วย
ใช่ค่ะ อืม
แต่จังหวะที่แบบเสี้ยววินาทีทุกคนวิ่งหนีออกมา
ใช่ค่ะ อืม
ได้ทันนะคะอันนี้ลมเริ่มมาแรงแล้ว
อ่ะ
หลังคาทั้งแผงเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ 15 คูหาทุกคนค่ะ คือร่วงไปหมดเลยนี่คือเป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือแค่ยกตัวอย่างเหมือนกันนะคะว่า
ใช่ค่ะ
จริง ๆ แล้วบ้านเราเนี่ยได้รับผลกระทบแล้วตั้งแต่ 2-3 วันที่ผ่านมานะคะ
เมื่อวาน
ทั้งเชียงรายทั้งจันทบุรี ทางภาคใต้ภูเก็ตอะไรพวกนี้ก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันวันนี้ค่ะทางด้านของคุณประเสริฐนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านรองนายกรัฐมนตรีค่ะ ท่านก็ได้พูดถึงสถานการณ์พายุวิภานะคะ บอกว่าตอนนี้พายุตัวนี้นะคะ มันเคลื่อนตัวจากประเทศจีนเข้าสู่เวียดนามใช่ไหมคะแล้ววันที่
ค่ะ
23-24 กรกฎาคมนี้ น่าจะเข้าใกล้กับประเทศไทยแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าพอมาถึงบ้านเราเนี่ยมันจะอ่อนลงก็ตาม แต่พายุฝนฟ้าคะนองเนี่ยมันมีนะคะก็อยากจะให้ประชาชนค่ะ
อืม
รับฟังการพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาเพื่อที่จะรับมือด้วย เมื่อ
ก็ตอนนี้ให้ฟังการแจ้งเตือนของทางเจ้าหน้าที่ แล้วก็ยืนยันเรื่องความพร้อมว่าประชาชนจะได้รับข้อมูลที่ทันต่อสถานการณ์อย่างแน่นอน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อย่างพื้นที่ภาคเหนือที่พายุจะเข้าเนี่ยเตรียมรับมือกันยังไงบ้างนะคะ
เป็นไงคะ
เพราะว่าตอนนี้หลายคนเป็นห่วงที่เชียงราย
หม่อมเริ่มเห็นนะในโซเชียลอ่ะมีหลายบ้านที่แบบทำที่กั้นคือเหมือนเขาเตรียมเอาไว้แล้วอ่ะพี่หนึ่ง
ใช่ค่ะ
ก็คือเอามาประกอบกันเพื่อเป็นการกันน้ำกันลมแบบนี้มีเยอะแล้วนะคะตอนนี้
ใช่ค่ะ อย่างที่บอกนะคะถึงแม้ว่ามันมาถึงบ้านเราแล้วมันจะอ่อนลง แต่มันจะทำให้ฝนบ้านเราเนี่ยตกหนัก
ค่ะ อืม
นะคะ ก็มีเชียงรายนะคะ พื้นที่ใกล้เคียงอีสานตอนบนค่ะ ในส่วนของเชียงรายตอนนี้ก็มีการทำพนังกั้นน้ำ
อืม ค่ะ
วางกระสอบทรายคุณผู้ชมนี่คือสวนทุเรียนหม่อม
โอ
แป๊บเดียวจ้ริงๆหักเลยเห็นไหม
ยเห็นแล้วใจหาย หักกลางต้นเลยอ่ะ
แล้วลูกมันใหญ่มากๆแล้วอ่ะเขาบอกโอ้โหเฝ้าทนุถนอมมาเป็นปี
ค่ะ เนาะ อ๋อนี่ชายหาด
นี่ชายหาดค่ะคุณผู้ชม
ก็แรงเหมือนกันนะคะ อันนี้ที่ปอดะกระบี่
กระบี่ อ่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
มาเร็วแล้วก็มาแรง อย่างเมื่อวานที่คุณภูมิธรรมบอกค่ะคือของเราอาจจะไม่ได้แบบเป็นการท่วมขังนานๆแต่มันจะเป็นแบบน้ำหลากมันอาจจะมาเร็วมาแรงแต่มาแล้วก็ไปแต่ตอนนี้ก็ตั้งวอลลุ่มกันเอาไว้แล้วสำหรับของรัฐบาลแล้วก็รวมไปถึงปภ.เพราะฉะนั้นติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดนะคะ
ค่ะ